เปิดลมหายใจไล่ไขมันหน้าท้อง yoga balance กับครูดาด้านามัสเตค่ะ คลิปนี้เราจะใช้ลมหายใจเข้าช่วยเพื่อให้ท้องยุบค่ะ วิธีการนั้นก็คือเราจะหายใจให้ลึก หายใจให้ลึกโยคะให้ครบ และท้องจะยุบแบบไม่ต้องฝืนแรงกันเลยค่ะ ในชุดท่ายังเป็นชุดท่าที่เป็นเหมือนโยคะ flow เราจะ active แล้วกระตุ้นระบบเผาผลาญ มุ่งมั่นต่อการปรับสมดุลร่างกายสำหรับวัยทองทำได้ค่ะ คลิปที่ ยี่สิบแปด แล้ว สามสิบหก วันปั้นท้องลดวัยทองทำได้ ไปลุยกันเลยค่ะ พาตัวเองมายืนที่กึ่งกลางเสื่อนะคะ เปิดเท้าสบายๆ เปิดเท้ากว้างกว่าสะโพกนิดนึงได้เลยค่ะ หงายมือ อย่าลืมที่สำคัญเกร็งท้องนะ เกร็งท้องเกร็งก้นม้วนก้นเข้ามาแบบนี้ ยืดอกค่ะ แล้วพาหายใจลึกกัน หายใจเข้าพยายามให้ท้องป่อง ดันท้องออกมาเลย แล้วหายใจออกให้ท้องแฟบขอห้าลมค่ะ ปล่อยตัวสบายๆ เปิดกล้ามเนื้อหน้าอกเกร็งท้องเกร็งก้น สูดลมหายใจเข้าให้ท้องป่องเลยค่ะ ออกยุบ หายใจเข้าท้องป่อง ออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่องลมที่สาม ออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่องลมสี่ ออกยุบ ขออีกหนึ่งลม หายใจเข้า แล้วหายใจออก เยี่ยมมาก แค่นี้เท่ากับว่าเป็นการเริ่มเบิร์นไปที่ท้องของเราแล้วนะคะ เพราะเราดันท้องให้ป่องให้ยุบ ป่องและยุบ ป่องและยุบแบบนี้นะ เอาละคราวนี้มากระตุ้นระบบเลือดกันค่ะ เปิดเท้าให้กว้างเหมือนเดิมค่ะ ขอเฉียงนิดนึงนะ ปล่อยตัวตามสบายค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวเองลง ปล่อยแขนลงแบบสบายๆ พอปล่อยแขนลงแบบสบายๆ แล้วมือแตะพื้นได้เลยค่ะ ใครไม่ไหวงอขาได้เล็กน้อยนะ ใครไหวมือแตะพื้นค่ะ เยี่ยม เอาละสูดลมหายใจเข้า หายใจออกทิ้งศีรษะลงมาแล้วมือมาจับข้อศอกค่ะ มือขวาจับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา ค้างท่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาโยกตัวนะ ปล่อยสบายๆ ใบหน้ามองไปที่หน้าแข้งเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกไปทางซ้าย บิดไปซ้าย หายใจเข้าพากลับมาแล้วไปขวาค่ะ หายใจออกบิดกลับมาแล้วไปซ้าย ช้าๆตามลมหายใจ หายใจเข้ากลับมาแล้วไปขวา ออกพับตัวกลับมาแล้วบิดไปซ้าย สองชุดแล้ว หายใจเข้าพากลับมาบิดไปขวา แล้วหายใจออกบิดไปทางซ้าย สาม ขออีกสองชุดนะ สูดลมหายใจเข้าพากลับมาบิดไปขวา ออกแล้วบิดไปซ้าย ค่อยๆลงรับรู้ไปเส้นใต้ขาที่ถูกยืดต่อเนื่องนะคะ สูดลมหายใจเข้า บิดไปทางขวา เราเคลื่อนช้าๆ รับรู้ถึงกล้ามเนื้อของเรา มีการบิดตัวยืดสะโพก หายใจออกบิดไปซ้าย และพาตัวเองกลับมาตรงกลางค่ะ วางมือเงยหน้ามองพื้นเลย เอาละพอเงยหน้ามองพื้นเสร็จเรียบร้อย มือไต่ขาพาตัวเองขึ้นมาสูดลมหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายเยี่ยมมากเลือดลมเดิน ปล่อยตัวตามสบายก่อน หลับตาก่อนนะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปากค่ะ ขออีกสองลมนะ ปรับเลือดลมค่ะ เพราะบางคนอาจจะหน้ามืดได้ สูดลมหายใจเข้า อย่าลืมเกร็งท้องเกร็งก้นเกร็งหลัง หายใจออกเป่าปาก อีกหนึ่งลมหายใจเข้า และออกเป่าปาก เยี่ยมมากค่ะ เอาละก้าวซ้ายไปข้างหน้า และวางมือเลยค่ะ วางมืองอเข่าถอยขวาไปค่ะ ถอยขวาวางเข่าขวาเท้าราบทิ้งสะโพกยืด เยี่ยมมาก ปลายเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาตั้งค่ะ ยกเข่าลอย ยกเข่าลอยเสร็จเดินมือค่ะ เดินมือไป วางส้น เดินมือไปหาเท้าขวา หมุนเท้าขวา เก้าสิบ วางหัวเข่าซ้าย เท้าราบทิ้งสะโพกลงไปให้เยอะ ดูนะ หัวเข่าส้นเท้าตรงกันไหม ไม่ตรงกระตึ๊บปลายเท้าออกไป ได้หนึ่งชุดแล้ว ปลายเท้าซ้ายตั้งยกหัวเข่าให้ลอย แล้วพามือมาเดินตรงกลาง วางส้น งอขาจัดระเบียบเดินมือมาวางมือค่อมขา วางหัวเข่าขวาเท้าราบทิ้งสะโพก จัดระเบียบกล้ามเนื้อตรงนี้ ชุดที่สองเพิ่มระดับฝ่ามือทั้งสองข้างวางบนหัวเข่ายกตัวเองขึ้น เพื่อยืด เมื่อสักครู่เรากระตุ้นเลือดลมแล้วคราวนี้เรายืดค่ะ ยืดคลายไปที่หน้าขาคลายไปที่สะโพก ฝ่ามือวางค่อมขา ปลายเท้าตั้งยกหัวเข่าลอย และเดินมือค่ะ เดินมือปุ๊บวางส้นนะ มาพามือมา มาวางค่อมขา หมุนปลายเท้าให้ได้เก้าสิบ วางหัวเข่าซ้ายเท้าราบ พอเท้าราบแล้วจัดระเบียบตัวเองแล้ว สเต็ปรอบสองมือวางบนหัวเข่ายกตัวเองขึ้น แค่ยกตัวเองขึ้นก่อนเมื่อสักครู่เรายืดหน้าขาฝั่งขาขวาคราวนี้เราก็มายืดฝั่งซ้ายขออีกหนึ่งชุดจะเพิ่มสเต็ปไปเรื่อยๆวางมือปลายเท้าซ้ายตั้งยกหัวเข่าให้ลอยและเดินมือค่ะอ้อมไปเลยเดินมือไป และหมุนวางเข่าขวาเท้าราบมือเขย่งทิ้งสะโพกลงไปนะ คราวนี้มือทั้งสองข้างไปจับที่หัวเข่าผลักตัวเองและดันหัวเข่าเลยค่ะดันเข่าเลยยืดให้กันแบบสุดๆกระตุ้นเลือดลมให้สุด แล้วในการดันเข่าขอแขนแบบตึงๆเอนหลังเล็กน้อยนะแล้วค้างท่าสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมมากขอค้างสามลมหายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมขออีกหนึ่งลมที่รักจ๋าสูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือหน้าขาจะขาดปลายเท้าขวาตั้งยกหัวเข่าลอยพอเข่าลอยแล้วก็พามือเดินวางส้นให้ดีมันจะมีการโยกเข่าแบบนี้นะงอมาเรื่อยๆวางส้นหมุนมือมาวางข้อมขา วางเข่าซ้ายเท้าราบมือเขย่งทิ้งสะโพกลงไป เสร็จเรียบร้อยวางมือบนหัวเข่าแล้วผลักตัวเองยืดไปเลยแล้วเราจะอยู่กับลมหายใจนะสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวหายใจเข้าให้ครบตามสูตรท้องยุบแบบไม่ต้องฝืนแรงหายใจออก อีกหนึ่งลมสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกวางมือเยี่ยมมากค่ะปลายเท้าซ้ายตั้งยกหัวเข่าลอยเอาละพอยกเข่าลอยเดินมือมากึ่งกลางขยับเท้าเข้ามาให้แคบ หย่อนอกลงให้ขนานกับพื้นมือจับไปที่เอวสูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมาสุดยอดมากกระตุ้นเลือดลมคราวนี้มาระบบเผาผลาญ chair pose หรือท่า squat ชอบมากได้ก้น นะเราจะกระชับต้นขาเราจะกระชับหน้าท้องด้วยท่า squat เปิดเท้าให้กว้างเท่ากับสะโพกยืดอก เกร็งก้นเกร็งต้นขางอเข่า เราค่อยๆลงนะลมหายใจของเราเดี๋ยวเราไปจับจังหวะเอาให้ถูกงอเข่าหย่อนสะโพกดูแอบดูนิดนึงหลังให้ตรงไว้ค่อยๆลดตัวเองลงเอาละค้างอยู่ตรงนี้ก่อนจะพาหายใจละอันนี้มือยังจับก็เพื่อ control นะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดลงอีก ลงมาเข่าเกินถอยเข่าออกไปเยี่ยมปล่อยมือสูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้น ให้ balance วันนี้พาแขนมาข้างหน้าเพื่อให้ balance ยืดอกขึ้นไปยืดหลัง และหายใจเข้าให้ลึกและออกให้ยาว อยู่ตรงนี้แบบสบายๆกันเลยอย่าลืมเก่งท้องเก่งก้น เราจะได้หน้าท้องเราจะได้ต้นขาสะโพกเรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วสูงเกินไปเราลดตัวเองลงไปอีก เหยียบยืดแขนไม่พาแขนแนบหูนะขอพาแขนให้ขนานกับพื้นขออีกสามลมเยี่ยมมาก ผ่านมาแล้วอีกสองลมค่ะที่รักจ๋า อีกแค่ลมเดียวสูดลมหายใจเข้าให้ลึกท้องป่องออกมา แล้วหายใจออก หายใจเข้ายืดตัวเองขึ้น หายใจออกปล่อยมือวางข้างลำตัวหลับตาได้เลยให้เลือดลมเดินปูดปาดไปเลยจ้าสูดลมหายใจเข้าลึก ปาดเหงื่อก่อนนะ ออกเป่าปาก อย่าลืมเกร็งท้องเกร็งก้นเอาไว้ตลอดเวลาเพราะเราให้ความสำคัญอยู่ที่การจัดการพุงของเราขออีกหนึ่งลมค่ะสูดลมหายใจเข้า และออกเป่าปาก วันนี้พาฝึกสามชุดนะ ยืดอกค่ะเกร็งท้องเกร็งก้นสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกงอเข่าหย่อนสะโพกงอเข่า พาพาข้างล่างลงก่อน พาข้างล่างลงเข่าเกินถอยออกไปนะ ถอยออกไปเอาละทีนี้จะพาแขนขึ้นหายใจเข้ายกแขนขึ้น ขอขนานกับพื้นวันนี้พาแขนขนานกับพื้นเพื่อให้เขา balance เหมือนคนดึงก้นเราอีกฝั่งหนึ่งก็ดึงมือของเรา แล้วก็อยู่กับลมหายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาวแบบเข้มข้นมากเลยเพราะเราจะได้ต้นขาได้หน้าท้อง ได้เหงื่อ หายใจเข้า แล้วหายใจออก หายใจเข้าลึกอย่ายิ้มอย่ายิ้ม เดี๋ยวจะหมดแรงหายใจออกพาขึ้นแล้วสูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมา ออกปล่อยมือวางข้างลำตัวหลับตาได้เลยหายใจเข้าลึกจมูกค่ะให้ท้องป่องไปเลย ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก ปาดเหงื่อตลอดเวลาขออีกหนึ่งชุดยืดอกเก่งท้องเก่งก้นสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงงอเข่าหย่อนสะโพกปล่อยมือลงมาก่อนแอบดูก่อน แอบดูเสร็จเรียบร้อยหายใจเข้ายกแขนขึ้นให้ขนานกับพื้นแล้วหายใจออกตรงนี้ ตอนหายใจเข้าดันท้องให้ป่องออกมา หายใจออกดันท้องให้แฟบ หายใจเข้าดันท้องป่อง ออกแฟบ เข้าป่อง ออกแฟบถ้าใครหน้ามองพื้นยืดอกขึ้นมาอีกเข้าป่อง ออกแฟบขออีกลมเดียว เข้าป่อง ออกแฟบ หายใจเข้ายืดแล้วออกผ่อนคลายมันเยี่ยมมาก มันเยี่ยมมาก ไปจัดการ burn หน้าท้องกันค่ะ พาตัวเองนั่งลงมา เพื่อจะจัดการไขมันรอบเอว ไม่น่าเชื่อกับการยืดอก ให้หลังตรง แล้วก็ขยับเท้าเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ส่งขาให้ลอย แล้วก็ส่งแขนให้ขนานกับพื้น แล้วก็เหยียดขาขวา แล้วก็งอเข้ามา แล้วก็เหยียดขาซ้าย แล้วก็งอเข้ามา แค่นี้จะช่วย burn หน้าท้องของเรา เยี่ยมมาก อยู่ตรงนี้ เหยียดขวา งอ เหยียดซ้าย งอ คราวนี้สัมพันธ์ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอ เข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอ เข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอ มือช้อนใต้เข่ารอเวลานี้ แล้วฝ่าเท้าประกบ แล้วมือจับไปที่เท้ายืดอกค่ะ สูดลมหายใจเข้า ออกเป่าปาก หายใจเข้า ออกเป่าปาก ชุดที่สองมาจ้า เท้าคู่กันเก็บเข่าชิดยืดหลังให้ตรงขยับเท้าเข้ามาให้ใกล้ เอาละคราวนี้แขนลอยก่อนและขาลอยตามหายใจเข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอ เข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอ เข้าเหยียดขวา ออกงอ เข้าเหยียดซ้าย ออกงอมือช้อนใต้เข่าวางเท้าเดินอ้อมไปนะฝ่าเท้าประกบกันตีปีกได้เลยคลายๆเอาละ รอบที่สามจ้ะหลังตรงนะ เน้นค่ะให้ความสำคัญหลังเปิดกล้ามเนื้อหน้าอกเอาละแขนขึ้นแล้วขาขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆเหยียดสองข้างเลยสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว หายใจเข้า หายใจออกใครไม่ไหวลดลงหายใจเข้าใครไหวยืดขึ้นแล้วหายใจออกค่อยสองลมหายใจเข้า หายใจออกอีกลมเดียวสูดลมหายใจเข้า หายใจออกรีบๆลงเลย เยี่ยมมากยืดอกค่ะ อ้าวละ สุดยอด ไขมันรอบเอวกระจัดกระจายพาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่า กางฝ่ามือออกให้กว้างยืดที่สุดสะบักโกงโกงหลัง ดันที่สุดสะบักเลยที่สุดแขนเลยเลย เกร็งหน้าท้องเกร็งหลังเกร็งก้น เหยียดขาขวาไปแล้วเหยียดขาซ้ายค่ะ เอาละแล้วโด่งสะโพกขึ้น โด่งสะโพกขึ้น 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 ขยับเท้านิดนึง ขยับเท้านิดนึงค่อยๆกดอกลงไป งอเข่าค่ะ งอเข่าถีบตัวเองมาข้างหน้า ให้หัวไหล่ตรงมือ ถอยเท้า คือคือที่ที่พางอจริงๆไม่ต้องขยับเท้าได้ แต่เนื่องจากว่าเสื่อเราลื่น เอาละแล้วคราวนี้โด่งสะโพกขึ้นให้สูง งอเข่า เราทดลองนะ งอเข่า แล้วค่อยๆสไลด์ตัวมาข้างหน้า สูดลมหายใจเข้า หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นให้สูง และงอเข่าค่ะ สูดลมหายใจเข้าดันตัวเองมา ยืดไปนะ เราไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขาไม่ต้องขยับเลย แล้วหายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูง การโด่งสะโพกให้สูงเราค่อยๆหย่อนหน้าอกลงมานะ เอาละขางอ สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยืดตัวมา ให้ตรง และหายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไป เท้าเราก็เขย่งได้ ขยับนิดนึงได้ ลองดู เนื่องจากว่าตึงมากส้นเท้าก็จะลอยจากพื้นนะ เอาละขออีกสองชุด เยี่ยม งอขา หย่อนหน้าท้องลงไป สูดลมหายใจเข้ายืดตัวขึ้นมา ให้ตัวเองแพง แล้วหายใจออกตรงนี้ก่อน หายใจเข้า แล้วหายใจออก เยี่ยม เอาละสูดลมหายใจเข้า หน้ามองพื้น แล้วหายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูง หายใจเข้าออกตรงนี้หูต่ำกว่าแขน อย่าลืมท้องเขมวหายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าลึก ออกยาว โอ้ยท้องกระชับเราก็ดีใจละ ขออีกหนึ่งชุด งอขา ย่อนไป ก้นมันจะโด่งๆนิดนึงนะ หย่อน หย่อนหน้าท้องลงนิดนึง สูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมา แล้วหายใจออก หน้ามองพื้น หายใจเข้า หายใจออก ขออีกหนึ่งชุด หนึ่งลม หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูงค่ะ ลดศีรษะลง หูต่ำกว่าแขน ใครพาหู ใครพาศีรษะเฉียดพื้นได้เยี่ยมมาก ค่อยๆลดอกลงอ่ะ ขาตึงมากส้นเท้าก็จะลอยไม่เป็นไรค่ะ อยู่ตรงนี้หายใจเข้าลึก และออกยาว ท้องเขมวไว้ตลอดเวลานะ ท่านี้ระหว่างหายใจท้องเขมวไว้เลย ขออีกหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเยี่ยมมาก เขย่งปลายเท้า งอเข่าวาง เท้าราบกับพื้น แล้วค่อยๆหย่อนหน้าท้องลงไปติดกับต้นขา วางหน้าผากลงไปได้เลยค่ะ ผ่อนคลาย วางหน้าผากบนท่อนแขนได้เลยนะ ถ้าใครอึดอัดเอียงแก้มซ้ายขวาได้เลย หรือใครจะปล่อยแขนเหยียดยาวได้หมดเลยอยู่ที่เราผ่อนคลายขอให้เบาสบายค่ะ วันนี้พาพักในท่าชายโพสเพื่อปรับสมดุลให้กับฮอร์โมนของเรา ปรับสมดุลให้กับร่างกายของเราค่ะ หายใจเข้าลึก แล้วหายใจออกยาว หายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาว เยี่ยมมาก เอาละพาขึ้นนะ ฝ่ามือวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมา หายใจออกมานั่งอยู่กึ่งกลางเสื่อจ้า ยืดหลังให้ตรงมือทั้งสองข้างหงายฝ่ามือ สูดลมหายใจเข้าแขนขึ้นมือประกบ หายใจออกวาดแขนออกเป็นวงกลม หายใจเข้าวาดแขนขึ้นหายใจให้ลึกนะ ออกวาดเป็นวงกลม ให้สัมพันธ์กันให้ได้ค่ะ ตอนหายใจออกสุดๆให้มือแตะพื้นขออีกหนึ่งชุดสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปค่ะ มือประกบพอดีแล้วหายใจออกวาดแขนลงมา เยี่ยมมากค่ะ มามือประกบกันบริเวณหน้าอก แล้วถูมือให้เกิดพลังงาน พอเราถูมือเกิดพลังงานเสร็จเรียบร้อยนำมือทั้งสองข้างประกบกันที่ดวงตาค่ะ เยี่ยมมาก เอาละขอถูมืออีกหนึ่งครั้งนะ มือมาประกบกัน แล้ววางไปที่หน้าท้องกับหน้าอกของเราค่ะ หลับตาได้เลยหรือสบายๆได้เลยค่ะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดกับตัวเรานะคะ ขอบคุณที่เราดูแลตัวเองและขอบคุณที่แบ่งปันเวลา